สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับพี่นูบใน Doonoob Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo Immortal นะ เราไม่ได้ทำคลิปตีบอสมาสักระยะหนึ่งแล้ววันนี้ก็เลยพามา เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้เราได้ของส้มด้วยนะฮะ หลังจากที่เราเป็น Hell หนึ่งมันจะมีอีเวนท์ที่ชื่อว่า Haunted Carriage นะครับผม มันจะอยู่ในแผนที่ Ashwood นะ เราต้องเป็น Hell หนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาที่นี้ได้นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนนะฮะ แผนที่อยู่ตรงไหน เรามาที่แผนที่นะฮะนี่ชื่อ Ashwood Cemetery นะครับ ตรงนี้เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยตำแหน่งของบอสที่เกิดจะอยู่ตรงนี้ครับนะตรงนี้นะตรงกลางๆเนี่ยมันจะมีรูปปั้นหินที่เป็นเหมือนรูปม้านะครับ ใครที่เป็นพารากอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็น Hell หนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมี blue quest บอกเราตลอดเวลาว่ามันจะมาเกิดทุกๆ วันไหนแล้วเป็นเวลาอีกกี่ชั่วโมงกว่ามันจะเกิด ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรพี่นูบเคยวิ่งไล่ตีกับพี่ส้มจุกแล้วของส้มหล่นระหว่างทางด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่หล่นกันง่ายๆนะ มันจะมีบอสอยู่2ตัวนะครับตัวแรกจะเป็นม้า พอวิ่งไล่มันไปสักพักหนึ่งพอมันตายมันก็จะมีตัวเก็บส่วยออกมาที่ชื่อว่า Tax Collector นั่นเองนะ พี่นุ๊กแปลชื่อประมาณนี้เลยนะ คนเก็บภาษีอะประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เคยจะทำคลิปตั้งแต่โซน US ที่ไปเล่นแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำสักที มา ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณแค่นี้เอง1นาทีกว่าๆนะพี่นุ๊กก็จะมายืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า monster มันจะได้ไม่เยอะเกินไป อ่านกันนิดนึงนะครับ เขาบอก every Tuesday and Saturday นะครับ เวลา 12 นาฬิกา เอ๊ะ 12 นาฬิกา 8โมงครึ่ง ไม่ใช่นะ อันนี้2ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็4ทุ่มนะครับ เวลา server time นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เวลาไทยนะ ดังนั้นต้องจำไว้ดีว่าเราต้องดูที่มุมซ้ายล่างนะครับ มันจะเป็น server time นะเซิร์ฟเวอร์ที่เราอยู่เป็นเวลาเท่าไหร่ ให้เราอ้างอิงจากตรงนั้นเอา โอเค มาอ่านกันต่อนะฮะ The Haunted Carriage เนี่ยก็จะเกิดขึ้นที่ Ashwood Cemetery นะครับ The Haunted Carriage will stop several time นะ แล้วก็ summon Undead Guard นะระหว่างทางที่มันวิ่งไปเนี่ยมันก็จะหยุดนะครับ แล้วก็ summon ไปคล้ายๆกับFrozen Tundra ที่เราเคยทำคลิปไปแล้วนะ ตัว Spirit Ancient นั่นเอง มาดูข้อ 3 นะฮะ After several stop นะครับ the tax collector will appear defeating the tax collector will yield reward นั่นเองนะ โอเค ก็ลองไปดูนะฮะ ระหว่างทางตอนที่มันหยุดเนี่ย มัน summon ตัว Undead ออกมาเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะได้ของด้วยนะฮะ แล้วก็ตอนที่บอสตายเราก็มีโอกาสที่ได้ของเช่นเดียวกัน ใกล้เวลาแล้วนะครับ พี่นุมาก็มาแจมแจมเขาก่อนนะ คนเยอะนะ ไม่ต้องกลัวบอสจะไม่ตาย ตายแน่นอนนะ คนเยอะขนาดนี้ อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างเล็กน้อย เอาแล้วครับ ใกล้ได้เวลาแล้ว ส่วนตัวพี่นุ๊กเองไม่ได้ใส่ อุปกรณ์อะไรมารุนแรงโจมตีหนักๆอะไรสักเท่าไหร่นะฮะเราก็แจมๆเข้าไป ใครที่จะมาเก็บของจะมาอะไรพวกนี้เจออีเวนต์พวกนี้ก็มาจัดได้นะครับ มาแล้วเห็นไหมมันออกมาจากรูปปั้นนะครับ เราก็ไล่ตีกันไป ระหว่างทางมีมอนอะไรก็ตีกันไปนะฮะ เดี๋ยวรอมัน summon ตัว monster undead ก่อน ใกล้ละ เรียบร้อยครับมา โผล่มาแล้ว จัดการใช้หมดนะฮะ ไปไหนแล้วล่ะหมดแล้วเหรอ เราก็วิ่งนำไปนะครับปึ๊บ รอเจ้า Tax Collector โผล่ขึ้นมา มาหยุดอีกแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมที่สนุกดีนะ คนเยอะดีด้วยมาอีกแล้วนะครับ summon มา โอ้โห ไม่เหลือเลยเหรอ คือเร็วมากอ่ะ ไปต่อฮะ เนี่ยแล้วระหว่างทางพี่หนูเคยได้ด้วยนะ เคยได้ Legendary Gear ตกลงมาเลย เอาละ summon มา โอ้โหคือแบบ <laughs> ไม่เห็นแม้แต่ซาก <laughs> เอาเร็วๆถึงหรือยังนะครับ ยังนะยังมาเรื่อยๆนะครับ คนเพียบ จะมีโอกาสได้ตีอีกหลายครั้งนะฮะ เพราะว่ามันเกิด หลายช่วงนี่ summon ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ เรียบร้อยไปแล้วเหรอ ไวจัง เรายังวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวรอที่ปลายทางเราจะเจอกับ คนเก็บสวยหรือ Tax Collector นั่นเอง โอ้โหคนมาเป็น10บอสออกมานี่รับรองนะฮะ ไส้แตกแน่นอน มายัง โอ้โหรถคันเบลเลอร์ลากผ่านสะพานอันนี้เดียว ปึ๊บก็วิ่งมาไกลอยู่นะ เจ้ามาตัวนี้ ออกคือบอสออกมานี่รับรองนะฮะ รับรองว่าเดทแน่นอนนะครับ ไม่ได้ลุ้นอะไรสักอย่าง <laughs> ได้แต่ของอะไรก็ไม่รู้ ของธรรมดาธรรมดาบ้านๆระหว่างทางก็มี monster ปะปลายนะครับ เฮ้ยระเบิด โอ้โห elite monster เยอะจริง ได้มาบ้างนะได้ของมาบ้างเล็กน้อยเป็น rare เป็น magical นะแต่ไม่มี legend gear ตกเลย พี่นุ๊กมาบ่อยนะกิจกรรมพวกนี้เอ้า ลูกมันตัดตกนะครับมาแล้วถอด character โอ้ย น่าจะแหลกมากนะฮะ เจ็บกันเลย เก็บกินยาก่อน ทำ damage ไปเรื่อยๆครับ ไปไหนแล้ว เนี่ยตัว tag collector มันออกมาแล้วนะ แต่กิจกรรมมันชื่อ Haunt Carriage นั่นเองไอตัวม้าเมื่อกี้ไม่อยู่แล้วนะครับ ชื่อเป็นสีม่วงๆเลยมองไม่เห็นโดนทับอยู่ ตาย โอ้โหดูลุมสกรรมกัน เละเทะ บอกแล้วว่าไม่ได้เกิดนะฮะไม่ได้ผุดได้เกิดแน่นอน โอเคเรามาลุ้นกันนะฮะ โอ้โหเป็นไงเป็นไงนะครับเป็นกิจกรรมที่ ทำให้เราได้ลุ้นของ Legend Gear นะเหมือนเวลาเราเจอไอตัว Elite Monster สีส้มเลยนะโอ้โหเฮ้ยได้หัวด้วยนะ ได้ส่วนที่เป็นหัวด้วยคือ หายากนะตอนนี้รู้สึกว่าของที่เป็นหัวมันตกยากนะสำหรับพี่นูบนะ สำหรับคนอื่นอาจจะบอกว่าเฮ้ยตกบ่อยนะแต่สำหรับพี่นูบนี่ไม่ค่อยตกเท่าไหร่สำหรับส่วนหัวว้าว ถือว่าแจ่มเลยนะครับได้ของชิ้นนี้มานะครับเดี๋ยวเราก็ไปส่องกันนะ เป็น Legendary Gear ที่พี่นูบต้องเก็บเรื่อยๆเพื่อปั้นตัวเองให้มันเก่งขึ้นเพื่อจะไปลุย war นั่นเอง แหมก็สนุกพอสมควรทีเดียวนะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะแล้วเรามาดูเวลากันอีกสักทีนึงนะ เมื่อกี้เป็นเวลา 12 นาฬิกาเนาะมันเกิดมาใช้เวลาแค่ไม่ถึง5นาทีเอง เดี้ยงเรียบร้อยนะครับเนี่ย 12 PM นะ แล้วเดี๋ยวมาอีกทีตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ 4 ทุ่มดังนั้นเนี่ย วันนี้ เราอาจจะได้ เข้ากิจกรรมนะครับ วันที่พี่นุ๊กทำคลิปนี้ตอนเย็นพี่นุ๊กก็ไลฟ์ไปด้วย อาจจะได้ไปทำกิจกรรมตัวนี้กัน Haunt Carriage นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปส่องกันเล็กน้อยก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ ดูซิว่ามัน ได้ของอะไรมา หลายๆคนดูคลิปพี่นูบก็ลองกดดูในช่อง Doonoob Channel นะฮะ มันจะมี playlist ของ Diablo Immortal ให้พี่นูบทำไว้ทั้ง Attribute ทั้ง Build ต่างๆ skill พื้นฐานอะไรพวกเนี้ย ลองกดดูใน playlist เลยนะครับ มีประมาณสัก 30-40 คลิปได้นะ เยอะพอสมควรทีเดียวเกมนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปส่องนะครับ
How may my knowledge help? That was quite
ภาพโอ้โห กระพริบแบบ นี้
Well, friend.
เรืองๆแบบนี้แสดงว่าเป็นของที่เพิ่ม attribute สูงเลยนะเนี่ย ดูสิ โอ้โห ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่ แต่ก็ดีขึ้นนะครับ ว้าว ก็ถือว่าไม่น่าเกลียด Will Power บวก Strength โอ้โห เพิ่มมาพร้อมควร แต่ของเก่าเป็น Fortitude นะ ของอันนี้เป็น Will Power ดังนั้นเนี่ย แหมพี่หนูชอบ Fortitude มากกว่านะโดยส่วนตัว เพราะว่ามันเน้นเรื่องของ Armor นั่นเอง Primary Attack อ๋อ ตรงนี้ที่มันเรืองแสงขึ้นมา ก็เพราะว่าตัว Magic Attribute มันดีนะครับ ไอตัวนู้นอ่ะ มันมีแค่ค่าเดียว อันนี้มันมี เหมือนแบบไงอ่ะ เจ๋งกว่านะ Primary Attack have 15% chance to reduce enemy attack and movement speed คือระหว่างที่เราโจมตีมันปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัว ศัตรูเนี่ยมันช้าลงนะครับ แต่ว่า skill อันนี้ใครไม่ชอบก็เอาไปเปลี่ยนได้นะ พี่นุ๊กอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ Shield Glare Radius Increase 20% อันนี้ก็ อาจจะไปใช้ skill อันอื่นอย่างเช่น Holy Beacon นะครับ ก็ใช้เป็น อะไรอ่ะ ตัวที่เป็นธงอ่ะ นะครับ มันก็จะเปลี่ยนหน้าตาไป พี่ก็ต้องก็จะเอา skill นี้แหละมาใส่กับหมวกชิ้นนี้แทน โอเค ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ดูกันสนุกสนานและอย่าลืมไปร่วมกิจกรรม Haunting Carriage เพื่อหาของส้มเจ๋งๆ มาใช้กันนะครับผม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ